สวัสดีครับวันนี้อยากที่จะวันนี้เราจะมาโปรโมทช่อง Perfect ทำสุนทร ถ้าใครชอบดู Roblox ในมือถือก็ช่องนี้เลย แล้วก็มีเกมแนวต่างๆ แต่ตอนนี้จะ cast แค่ Roblox ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเราทำได้ ก็จะมี Roblox สมาชิกก็มีหนึ่งคนก็ผม Perfect ทำสุนทรเป็นใคร เป็นน้องผมเอง ซึ่งทุกคนก็รู้ นะครับ ซึ่งก็มีแค่ไม่กี่วิดีโอมีมิวโกโก้ด้วย แต่เดี๋ยวเพอจะไปโหลดใหม่มิวโกโก้ใช่ไหม แล้วก็อาจจะแบบเล่น Roblox หลายๆมินิเกมถ้าใครชอบดู Roblox ก็ ช่องนี้อย่าลืมมา ทืบไลค์ แล้วก็กระทืบ ทืบกระทืบที่ ทืบ Perfect ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็มีโมฟามินมิวโกโก้ ผมขอแนะนำเกมมิวโกโก้ก่อน เป็นเกมที่แบบสามารถไปเล่นกับคนอื่นได้ ซึ่งผมก็เคย cast แล้วแหละ ไปเล่นกับคนอื่นแล้วมันด้วย นะ มีเกม cat มี Roblox แต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นชอบเล่นมินิเกมพิซซ่านะครับ กับโล นี่ถ้าใคร ชอบ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วย บ๊ายบาย บาย แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ชอบลงคลิปทำไม